อบต.คลองใหญ่ จังหวัดตราด ร่วมกับคณะสงฆ์วัดคลองจาก จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล และพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ร่วมกับโครงการฝึกอบรมคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่เด็กและเยาวชนในตำบลคลองใหญ่จำนวน 33 รูป นายพีระ เอี่ยมสุนทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในพิธีเปิดถวายพระพรชัยมงคล และพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ร่วมกับโครงการฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่เด็กและเยาวชน นายอาภากร เจริญผล นายกอบต.คลองใหญ่ ได้กล่าวรายงานถึงโครงการวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธี นายเชิดศักดิ์ ชุ่มนาเสียว นายอำเภอคลองใหญ่ นายวิเชียร ทรัพย์เจริญ นายกอบจ.ตราด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบต.คลองใหญ่ ผู้นำชุมชน ประชาชน และหน่วยงานราชการต่างๆ เข้าร่วมในพิธีเปิด โดยมีประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูพิทักษ์บุรเขต เจ้าอาวาสวัดคลองมะนาว เจ้าคณะอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน พระครูสังวรจารวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดคลองจาก พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดคลองจาก ร่วมในพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นับเป็นสุภวาระสำคัญอีกวาระหนึ่ง ที่พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้ร่วมกันเทิดพระเกียรติ และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการบำเพ็ญความดี ถวายเป็นพระราชกุศล อบต.คลองใหญ่จึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น ร่วมกับโครงการฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่เด็กและเยาวชนในตำบลคลองใหญ่ขึ้น พร้อมทั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนจะได้รับการศึกษาอบรมพุทธศาสนา นอกจากนั้นยังได้ศึกษาเรียนรู้และความรู้อื่นๆ เช่น การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นคนดีมีศีลธรรม มีระเบียบวินัย เป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกันวลี สุวรรณ รายงาน